เอ๊ก็ได้ลงแล้วนะคะ แถมมาตั้งหลายรอบเอ
ลงแล้วครับ
๊
กว่าจะลงขาก็สั่นอย่างนี้แหละครับ
ลงแล้ว <laughs> ลงแล้วนะคะ โอ้ ขอบคุณนะคะ เย้ลงแล้ว โอ้ย ขาสั่น ขี้แทบหลุด ก็ยังไงก็อย่าลืมแวะกันมาได้นะคะ ที่นี่เลย ต่อไปไปกินข้าวใช่ปะ อ่า ต่อไปไปกินข้าวนะคะ เดินเดิน
ไข่เจียวจะ
Bring your parents here. They're actually really great restaurants as well.
น่ารักจัง เดินเดิน กินข้าวร้านไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ยไปนั่งกินข้าวกินอะไรวะเสียต้องพันหนึ่งเนี่ยเสียดายไหมเนี่ย
เออ เสียตั้งพันหนึ่งอ่ะ
แล้วอยากจะขึ้นหรือปะ
ก็อยากขึ้นนะแม่
อย่าอย่า
นี่นะคะคือจุดถ่ายรูปได้เลย
กรอง
นี่ร้านอาหารถนนริมน้ำเห็นเปล่า แสงมันสะท้อนไม่เห็นนะคะ ร้านแบบสไตล์แบบอารมณ์ประมาณว่า feeling ชิลๆนะคะ สวยมาก วันนี้ได้เที่ยวทั้งวันเลย
สมใจอยากยังอ่ะ
สม Happy Feet ไหน เดินไปไม่รู้ไปไหน ไอติมไม้เท้า นี่นะคะเป็นประมาณนี้ แพงอยู่
ได้ไหมนี่ไง
เก้าสิบเก้าบาท ไม่เอา
เป็นไม้เท้า
แพง
เอาไหนอ่ะ
เอาอันไหนดีอะ เอาแบบนี้ปะ นี่นี่แบบนี้จะถูกกว่าไหม แบบเนี้ย
มันเนื้อไอติมมันเดียวกันปะคะ เตงเอาไหนเอานี่เหรอ
เอาอันนี้
เอาอย่างละอันนะคะ
เนี่ยรูปแบบ
อย่างละอัน
มันเป็นขนมปัง
มันเป็นไอติม
ค่ะ
นี่ ลอย เอาเรื่องเอาอะไรกินอะไร
แล้วก็มีร้อยยี่สิบเก้า
นี่จ่ายตังค์
ว้าว ไอติมไม้เท้า เฮ้ยเฮ้ย เย้ ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว
ถือได้ปะ
มันเป็นไอติมโยเกิร์ตนะคะ ไม่ใช่ไอติมธรรมดานะคะ ถึงว่าทำไมมันแพง
เอาผมไปไปผมต้องไปวางโทรศัพท์ก่อนได้ไหม เนี่ย
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ พากินเที่ยวตะลุยนะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ ค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ดื้อๆอย่าลืมมากันนะคะ